ไปฟังข่าวนี้กันดีกว่าครับหลังจากได้กระแสนะครับว่า รัฐบาลนะถังแตกหรือเงินไม่มีนะครับจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวไม่จริงยังไงนั้นเนี่ย ก็ติดตามกันบ้างนะเป็นระยะนะครับ รัฐบาลถังแตกโบแดงแสลงใจลุงตู่เอาไงฮะ เงินถุงเงินถังจะหมดหรือยังหรือยังไง เกิดปัญหาอะไรขึ้น หรือมันไม่มีจริงๆนะครับ คอลัมน์ห้ามเขียนฐานเศรษฐกิจฉบับ 3610 หน้า 20 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 นะฮะกันยายน 2563 โดยพรานบุญ เอาสิยังไงล่ะ ถังแตกกลายเป็น ของแสลงใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและครม.ไปเสียแล้ว ได้ยินทีไรของขึ้นทุกทีต้องออกมาปฏิเสธเป็นพลวัน ไม่จริงไม่จริงนะถังไม่แตกนะครับ ถังแตกเป็นคำวิเศษที่ใช้ขยายเพื่อบอกลักษณะของ คำนั้นๆหมายถึงไม่มีเงินมีเงินน้อยหมดตัวยากจน ตอนนี้ถือว่ารัฐบาลถังแตกแล้วหรือยัง นั่งบ้าง ช่างยุตั้งคำถามขึ้นนะฮะ นางบาง อะไรเนี่ยคำนี้ไม่ค่อยเคยเจอ นางบางช่างยุเหรอตั้งคำถามขึ้นนะฮะ พราน บอกตามตรงไม่อ้อมค้อมว่า หากคำว่าถังแตกหมายถึงไม่มีเงินหมดตัวยากจนต้องถือว่ารัฐบาลตกอยู่ในภาวะถังแตกแล้วแต่ที่อยู่ได้เป็นเพราะรัฐบาลสามารถกู้เงินมาโปะถังแตกทำให้ประเทศมีเงินมาใช้จ่ายต่อไปได้อันนี้โอเคอันนี้ผมก็เชื่ออยู่นะฮะ เพราะว่าการใช้จ่ายเยอะมากนะฮะ ก็จ่ายให้ใครนะฮะ ก็เอามาเยียวยาประชาชนไง หรือจะให้ประชาชนอดตายดีนะฮะ มันก็ เรียกว่าไงดีอ่ะ นะ ทำคุณบูชาโทษนะฮะ เรียกว่า ทำอะไรให้มัน ทำสิ่งหนึ่งนะ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งก็ดูแล้วอาจจะ ไม่รู้นะฮะไม่รู้คุณค่านะครับ ก็ยังไงประชาชนก็ยังอยากจะให้เยียวยาเพิ่มเติมอยู่ดีนะ เพราะว่าบางทีมันก็หมดหนทางกันจริงๆนะครับ แต่ว่าคนที่รับภาระนะฮะ ก็ คงต้องเป็นรัฐบาลอีกตามเคยนะครับ และไหนจะเป็นเรื่องของการลดภาษีบ้างละนะฮะ หรือการงดเลยนะ ภาษีที่ดินบ้างหรือชะลอนะทำให้รายได้ของรัฐอาจจะช้าลงหรือว่าลดถอยลงนะครับ แต่ประชาชนก็มีเฮและดีใจนะครับ แต่สุดท้ายลืมแล้วเหรอนะว่ารัฐบาลเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ สุดท้ายแล้วจะถังแตกไม่แตกยังไงนะ ประชาชนบางทีก็เคยตัวนะฮะ แต่ว่า มันก็ เป็นเรื่องของ เรียกว่ายังไงดี เป็นสิ่งที่ รัฐต้องรับผิดชอบไปซะงั้นนะฮะ <laughs> เคยตัวที่ อาจจะได้รับการเยียวยานะฮะ รับสวัสดิการนะครับ รับค่าอุปถัมภ์นะฮะ บัตรคนจนนะครับ เงินเลี้ยงดูนะครับ ผู้สูงวัยอะไรต่างๆนานานะครับ เลี้ยงดูบุตรก็ตามนะครับ มีแต่ใช้จ่ายนะฮะ จนอาจจะรู้สึกว่า เคยตัวนะครับ จนคิดว่ามันคือหน้าที่ของรัฐบาลไปแล้วนะครับ ก็ดีนะครับ แต่ยังไงผมก็เอาใจช่วยอยู่นะ เพราะว่า ถ้าเอาใจช่วยแล้วเนี่ย มันได้ขึ้นมาเยอะๆนะ ประชาชนก็หรือผมเองนะครับ ก็ได้รับเยียวยาเยอะขึ้นนะครับ ก็กดดันกันไปนะ หามาจ่ายกันให้ได้นะครับ ผมก็จะนั่งกินนอนกิน ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต่อไปเลยนะฮะ ความจริงแล้วไม่ใช่รัฐบาลตู่เพียงรัฐบาลเดียวในรอบ 10-15 ปีที่ผ่านมา ทุกรัฐบาลตกอยู่ในภาวะถังแตกเนาะก็จริงนะ หลายๆรัฐบาลก็จะกู้มาใช้นะครับ เพราะแทบทุกรัฐบาลมีการจัด งบประมาณแบบขาดดุลมายาวนาน หมายถึงว่าทุกรัฐบาลหารายได้นะครับ หารายได้ไม่พอกับรายจ่ายต้องกู้เงินมาใช้ตามจำนวนการขาดดุลงบประมาณในแต่ละปี จนหนี้ของประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนบัดนาวนั่นแหละ นางบางเอ้ยนะฮะ แต่รัฐบาลลุงตู่นี่ถือว่าโชคร้ายเจอปัญหาหลายเด้งนะ เด้งแรกเจอพิษโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจ พังภาพนะ ผู้คนแสนสาหัส ต้องกู้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการออกพรก.3 ฉบับคือพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทพรก.ให้อำนาจธปท.ออกซอฟท์โลน5แสนล้านบาทนะครับและพรก.ให้อำนาจธปท.ตั้งกองทุนซื้อตราสารหนี้อีก4แสนล้านบาทรวม 1.9 ล้านล้านบาท นี่ดอกแรกนะครับ ดอกที่2อันนี้แรงกว่าเมื่องบประมาณรายจ่าย ประจำปี 2563 วงเงิน 3.2 ล้านล้านบาทซึ่งเป็นงบประมาณแบบขาดดุลกว่า 4.69 แสนล้านบาท ปรากฏว่าใกล้จะสิ้นปีงบประมาณรายได้จากการจัดเก็บภาษี ไม่พอยาไส้ จากเศรษฐกิจที่พังพินาศ รัฐบาลลุงตู่กู้เงินมาชดเชยขาด ดุลงบประมาณเต็มตาม วงเงิน 4.69 ล้านบาท 4.69 แสนล้านบาทแล้วแต่ยังไม่พอขณะที่เงินคงคลังก็เหลือน้อยเพราะการเก็บรายได้ของรัฐบาล พลาดเป้าไปถึง 3-4 แสนล้านบาท กระทรวงการคลังจึงทำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีครม.นี่นะฮะ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 ก็คือ 20 เดือนที่แล้วนะ ขอมติกู้เงินรายจ่ายสูงกว่ารายได้เพิ่มอีก 2.14 แสนล้านบาทเพื่อนำมาใช้ในกรณีที่รายจ่ายมากกว่ารายได้ตามข้อกำหนดในพรบ.งบประมาณมติครม.สดๆร้อนๆนั่นไงนะฮะ ลุงสันติพร้อมพัฒน์ รมช.คลัง รู้หรือเปล่าล่ะเนี่ยนะฮะ นี่ไงล่ะ ที่เขาเรียกว่ารัฐบาลถังแตก รายได้ไม่พอรายจ่ายเงินที่กู้มาก้อนแรกไม่พอจ่ายต้องกู้รอบใหม่ไม่ใช่ถังแตกจะเรียกว่าถมเต็มกันหรือไงนะครับ <laughs> รัฐบาลลุงตู่ไม่ต้องเหนียมอายต้องยอมรับเถอะว่ารัฐบาลถังแตกจริงๆและถังแตก มากกว่ารัฐบาลอื่นๆเพราะการกู้เงินมาเพิ่มเติมในวงเงินที่เหนือมากกว่าตั้งงบประมาณขาดดุลนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ ทำกันทุกปี ต้องวิกฤตจริงๆเขาจึงจะทำกันโปรดอย่าเถียงพ่อพรานนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องพงไพเชียว เอาเข้าไป การที่รัฐบาลชี้แจงว่ารัฐบาลไม่ได้ถังแตกยังมีเงินใช้จ่ายในการลงทุนและจ่ายเงินเดือนข้าราชการเงินนั้นมาจาก กู้เงินเพิ่มใช่ไหม ถ้าละก็ถังแตกแง่แง่ ข้าราชการนักการเมืองรัฐมนตรีคนไหนกล้าบอกว่าถังไม่แตก มีเงิน ไม่ได้หมดตูดนะฮะโปรดตอบคำถามพรานหน่อย ถือว่าหากไม่กู้เงินแบบฉุกเฉินมา 2.14 แสนล้านบาท นอกจากงบขาดดุลที่กู้มาเต็มวงเงินแล้วจะมีเงินไปใช้จ่ายเงินเดือนข้าราชการพลเรือนและทหาร 2,841,300 อัตราในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายน ช่วงท้ายปีงบประมาณหรือ จุจุจุ อย่าเอ็ดไปเชียวอย่าเอ็ดไปเชียวนะครับรัฐบาลถังแตกยัง ตามมาหลอนไปถึงปีงบประมาณ 2564 ที่ตั้งไว้ 3.3 ล้านล้านบาทเพราะเป็นงบ แบบขาดดุล 6.23 แสนล้านบาท เชื่อหัวพ่อพานเถอะ การเก็บ รายได้จะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้และต้องกู้เงินฉุกเฉินเพิ่มเติมกรณีที่รายจ่ายมากกว่ารายได้เหมือนปี 2563 อีกครั้ง พรานขอทำนายนะฮะ เพียงขอให้ผิดเถอะนะ ดอกต่อมาการที่งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 คือปีหน้านี่นะ งบปีหน้านะครับที่พิจารณา กัน ในชั้นของรัฐสภา ประกาศใช้ไม่ทัน ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนทำให้รัฐบาลลุงตู่ต้องใช้งบประมาณ ปี 2563 ไปพลางก่อนนั้นคือแผลการบริหารการเงินการคลังของประเทศ เพราะในทางกฎหมายงบประมาณนั้น การใช้งบประมาณไปพลางก่อนนั้นเขากำหนดให้ใช้ได้แค่1 ใน 4 ของงบที่ตั้งไว้ พานขอบอก งบประมาณปี 2564 ที่ตั้งไว้ 3.3 ล้านบาทหากจะใช้ไปพลางก่อนจะได้แค่1 ใน 4 เท่านั้น ยกเว้นกรณีพิเศษ 4 ข้อเรื่องหนี้ระหว่างประเทศกรณีที่ศาลสั่งนะครับหรือฉุกเฉินถ้าไม่ทำจะทำให้ประเทศเสียหายนะอันนี้คือ กรณีพิเศษนะครับ4 ข้อนะฮะ ก็หนี้ระหว่างประเทศนะครับหรือศาลสั่งแล้วก็ฉุกเฉินนะครับ นั่นหมายถึงว่างบประมาณรายจ่ายงบกลางที่ตั้งไว้ 614,616 ล้านบาทรัฐบาลลุงตู่จะใช้ได้1ใน4เท่ากับ 153,654 ล้านบาทก็คือ 150,000 นั่นแหละนะฮะ 150,000 นั่นแหละนะครับ งบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณได้จัดสรร 1,135,182 ล้านบาทจะใช้ได้1ใน4เท่ากับ 283,795 ล้านบาทก็คือ 280,000 นะครับ งบประมาณรายจ่ายบูรณาการได้รับการจัดสรร 257,877.9 ล้านบาท เพื่อใช้ใน 14 เรื่องใช้ได้1ใน4เท่ากับ 64,469 ล้านบาทก็ตีไปว่าดึงออกมาใช้ได้แค่ 64,000 นะครับประมาณนี้ ต่อไปงบประมาณรายจ่ายบุคลากรได้จัดสรร 776,887.7 ล้านบาทใช้ได้1ใน4ก็เท่ากับ 197,221 ล้านบาทก็ตีไปก็คือ 190,000 นะครับ อันสุดท้ายใช่ไหมเนี่ยฮะไม่ใช่สิ ลองสุดท้ายครับงบประมาณรายจ่ายสำหรับทุนหมุนเวียนได้รับจัดสรร 221,981.9 ล้านบาทใช้ได้1ใน4เท่ากับ 55,000 นะฮะ 55,000 ประมาณนี้ งบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐได้รับจัดสรร ที่ 293,454 ล้านบาท ใช้ได้1ใน4เท่ากับ 73,000 ครับนะฮะประมาณนี้นะครับ ตาแจ้งหรือยังขอรับนายท่านนะ รัฐบาลถังแตกจะกลายเป็นผีหลอกหลอนรัฐบาลลุงตู่ต่อไปไม่ว่าจะหานัก การเงินนักการคลังนักเศรษฐศาสตร์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้หรือไม่ก็ตามฟันธงไม่ผิดจากนี้แน่นอน ลุงตู่ เชื่อพรานเถอะบอกความจริงประชาชนไปเลยไม่มีใครว่าหรอกนะฮะ หากบอกความจริง มีแต่นักการเมืองที่ทำทุกอย่างเพื่อโจมตีให้ร้ายเท่านั้นแหละที่ เสี่ยมผู้คนในสังคม พอชี้แจงความจริงกับผู้คนเสร็จสรรพเร่งอัดฉีดเงินลงไป ในระบบเศรษฐกิจอย่างเต็มกำลัง อย่าแทงกัก ตุนเงินไว้ใช้เหมือนตอนนี้อีกเลยในยามที่คนป่วยต้องการออกซิเจนนั้นต้องให้เต็มที่มิใช่หยดแบบน้ำเกลือ ไม่เช่นนั้นผู้ประกอบการและผู้คนในประเทศตายเกลื่อนเมืองแน่นะฮะ สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้มีแต่พูดความจริงจึงจะได้ใจคนครับอันนี้ถือว่าจริงฮะเพราะยังไงประชาชนก็ต้องการความจริงนะ แต่ว่าถังแตกไม่ถังแตก ก็บอกไปเลยว่าใกล้จะถังแตกอ่ะบอกไปเลยนะฮะอ่ะไหนๆมันก็จะถังแตกอยู่แล้วนะครับ เหลือเงินจะไม่พอก็รีบบอกกันไปเลยนะครับก็จะเหลืองวดสุดท้ายแล้วจะเอามาจัดการทำอะไรนะฮะก็บอกไปเลยนะว่าเดี๋ยวกำลังเข้าที่ครม.แล้วงวดสุดท้ายจะทำอะไรก็จบแค่นี้นอกนั้นก็ช่วยเหลือตัวเองนะครับก็บอกกันไปนะแต่ว่าทางรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะประสานงานกับ ผู้ประกอบการอื่นๆนะครับ ให้ อะไรล่ะ ให้มีการรับสมัครงานเพิ่มหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะมีวิธีเยียวยาอย่างอื่นก็จัดสรรกันไปนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะจะผลักดันการส่งออกแล้วก็นำการท่องเที่ยวเข้ามานะฮะอย่างเป็นระบบระเบียบนะก็ว่ากันไปจัดกันไป แต่ความจริงก็คือความจริงนะฮะจัดไป ถ้าจะถังแตกจริงหรือจะกู้เพิ่มก็บอกกันไปนะฮะหรือกู้ไม่ได้อีกแล้วก็บอกกันไปนะเอาอย่างนั้นกันไปเลย เพราะว่าผมรู้แนวโน้มแล้วว่ายังไงมันก็มีปัญหานะเพราะว่ามันเป็นผลกระทบทั่วโลกนะฮะ ฐานเศรษฐกิจเขียนครับเจมคอมรายงาน ขอบคุณมากครับกดติดตามกันด้วยนะ